Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปและขอลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพ player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆ Mecha Break ทุกคนด้วยนะครับ ผมเคยบอกไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับว่า Glider เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่แทบจะใช้ไม่ได้เลยในโหมดฟาร์มนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเอา Glider ไปเนี่ยเราจะตกเป็นเป้านิ่ง และถ้าเราตายเนี่ย Glider ของเราก็จะถูกยึดไปโดยศัตรู มันเลยเป็นไอเทมที่แทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนั่นเองนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับที่มีโหมด Covert Operation มาแล้วเนี่ย มันจึงทำให้ Glider เนี่ยสามารถที่จะเอาไปเล่นเป็นอาวุธที่มีประโยชน์มากๆเลยจากเดิมที่ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เลยกลายเป็นอาวุธสุดยอดเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้เอา Glider มาให้คุณผู้ชมดู แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น Glider ยอดฮิตในเกมเลย โดย Glider ตัวนี้นะครับผมจะเป็น Glider Gatling และจรวดนะครับ โดยชื่อของมันคือ Suppression Glider นั่นเองนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยผมได้เอา Glider ไปเล่นมานะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันสามารถที่จะเคลียร์ตัวเล็กก็ได้ ยิงตัวใหญ่ก็ได้ มี skill ที่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมเรียกได้ว่ามันเป็นหนึ่งใน Glider ที่สมบูรณ์แบบอันนึงเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็รวมถึง skill สาม Instant Reload นะครับว่ามันใช้ยังไงเผื่อเพื่อนๆบางคนยังเล่นแล้วยังไม่เข้าใจนะครับว่า skill Reload ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละอย่างนะครับ ผมมาดูที่คลิกซ้ายคลิกขวาเลยแล้วกันนะครับผมกดพร้อมกันได้เลยนะครับ ผมคลิกซ้ายคลิกขวา อ่า ยิงปืนกลแบบนี้นะครับ ผมสามร้อยนัด โอเค ซึ่ง skill นี้ก็เอาไว้เคลียร์ตัวเล็กได้อย่างรวดเร็วนะครับผมไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก ต่อไปจะเป็น skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการยิงจรวด missile นะครับ เดี๋ยวผมอ่าขอเคลียร์พวกนี้หมดก่อน โอเค เวลาเรากดหนึ่งมันจะยิงจรวดพร้อมกันทันทีนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นท่า damage หลักเลยก็ว่าได้นะครับ โดยปกติแล้วเราจะยิงปืนกล Gatling ไปด้วย แล้วก็ยิง skill หนึ่งเพื่อทำการแบบ ลดเลือดศัตรูอย่างรวดเร็วไปด้วยนะครับ ผมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อ่า มันจะเป็นอะไรที่แรงมากเลยนั่นเองนะครับผม คือแบบยิง Gatling ด้วยแล้วก็ยิงจรวดยัดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนศัตรูให้เป็น อ่าแบบอื่นมั้ง โอเค ผมจะคลิกซ้ายคลิกขวาใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยิงจรวดไปด้วยหนึ่งสองสาม อ่าโอเค อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่ามันก็จะสามารถทำ damage ได้อย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า cooldown ของ skill จรวดมันค่อนข้างนานนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะทำการ reload แบบ instant ได้เลย ด้วยการกดเลขสามนะครับอ่ะสมมติผมกดเลขหนึ่งเพื่อใช้จรวด มันติด cooldown ใช่ไหมผมกดเลขสามเพื่อรีได้เลยแบบนี้นะครับผมเราก็กดต่อได้เลย ยิงจรวดต่อได้เลย กดสาม reload กดหนึ่งต่อได้เลยแบบนี้นะครับ ซึ่งการใช้ instant reload หรือว่า skill สามเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถที่จะยิงจรวดต่อเนื่องได้ สาม ชุดเลยนั่นเอง หมายความว่าพอเวลาเราไปเจอ Objective เจอบอสใหญ่ หรือว่าเจออะไรก็ตามที่มันเลือดเยอะๆนะครับ แล้วเราต้องการที่จะยิงให้มันเลือดลดอย่างรวดเร็วเนี่ย เราก็สามารถที่จะกด skill หนึ่งเพื่อยิงจรวดและกด skill สามเพื่อ reset และกด skill หนึ่งซ้ำแบบนั้นได้เลยนะครับ ผมจะทำให้เราสามารถที่จะวนใช้ skill หนึ่งได้อย่างรวดเร็วนั่นเองเลยนะครับ และ skill Instant Reload นี้นะครับ สามารถใช้กับปืน Gatling ของเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอ่ะสมมติผมใช้ skill หนึ่งเปลี่ยนแม็กอ่าเห็นไหมครับผม ในช่วงที่เรากำลังเปลี่ยนแม็กเนี่ยอ่าช่วงที่มัน cooldown ทั้งหมดแบบนี้นะครับ เราสามารถกดเลขสามเพื่อรีทุกอย่างแบบ Instant ได้เลยนั่นเองนะครับผม อาจจะยังไม่เห็นภาพชัดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพมากกว่านี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะยิงให้มันหมดทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วกด reload มาดูกันนะครับอ่ะกดเลขสามปุ๊บเห็นไหมครับผมทุกอย่างจะกลับมา reload เสร็จพร้อมกันเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะไขข้อข้องใจคุณผู้ชมแล้วนะครับ ว่าตอนช่วงที่กำลัง reload อยู่เนี่ยเนี่ยช่วงกำลัง cooldown กดสามปุ๊บมันเสร็จเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมและถ้าหากว่าคุณผู้ชมใช้จนชินแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถแบบทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมแทบจะไม่มีเว้นช่วงที่จะติด cooldown reload เลยนั่นเองนะครับ ไปลองหัดบริหารกันดูนะครับผม แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า skill สาม Instant Reload เนี่ย มันก็มี cooldown ที่นานเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน มันไม่ได้แบบว่าใช้ได้ตลอดนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็เนี่ยช่วงเวลาเราบินอยู่เล่นๆ ก็ปล่อยให้มัน reload ไปนะครับ พอเวลา skill มันมาเนี่ยเราก็กดใช้สักทีนึงเป็นพิธีนะครับผม แต่ถ้ารอบไหนที่รีบจริง ๆ ก็สามารถที่จะกดรีรัวๆได้แบบที่ผมทำเมื่อกี้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับผม skill สองอ่ามันจะเป็น skill คล้ายๆกับอาฟิล่านะครับผมก็คือทำให้เราสามารถที่จะเพิ่ม speed ในการเดินทางได้ ก็จะเหมาะมากในการแบบเดินทางย้ายพื้นที่นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยปกติแล้ว glider เนี่ยแค่กด shift ธรรมดาแบบนี้มันก็เร็วอยู่แล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่านี่เป็น glider ทองระดับ ห้า นะครับ มันจะมี speed ที่เร็วอยู่แล้ว แต่การใช้ Mobility Kit เมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะทำให้ glider ของเราเนี่ยสามารถที่จะพุ่งไปได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคครับนี่ก็เป็น Suppression Glider นะครับผมลองไปสร้างและเล่นกันดูนะครับ แต่ถ้าจะสร้าง Glider ไปเล่นเนี่ยผมแนะนำให้สร้างระดับ สี่ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นระดับ หนึ่ง กับสองเนี่ยมันจะพุ่งไปไหนมาไหนได้ช้ามากเลยนั่นเองนะครับ แนะนำให้คุณผู้ชมเล่นระดับ สี่ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ ไม่งั้นคุณผู้ชมจะอึดอัดกับการเดินทางมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะช้ามากๆ สร้างระดับ สี่ ขึ้นไปนะครับผมเชื่อผม แล้วคุณผู้ชมจะสนุกกับการเล่น Glider มากเลยนั่นเองนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ